สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์จากอุตสาหกรรมการเกษตร และแก๊สเรือนกระจกจากการเลี้ยงปศุสัตว์ด้วยหนอนนก ทดีบิโอ โมริโตนั่นเองค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันปัญหาการเกิดคาร์บอนฟุตปรินท์ในประเทศไทย ส่งผลให้สภาพภูมิอากาศแปรปรวน และในหลาย ๆ จังหวัดมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ ส่วนหนึ่งของการเกิดคาร์บอนฟุตปรินท์ในประเทศไทยนะคะ มาจากการเผาผลผลิตทางการเกษตร เช่น การเผาใบอ้อยค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษสูง และทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก จึงทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นค่ะ จากการรายงานพบว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตรงจากภาคเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเลี้ยงปศุสัตว์คิดเป็น สิบสี่ ค่ะ จากสาเหตุนี้จึงทำให้ผู้จัดทำมีแนวคิดในการลดคาร์บอนฟุตปรินท์และก๊าซเรือนกระจก โดยศึกษาหนอนนกเพื่อนำมาช่วยในการบริโภคใบอ้อยแทนการเผา ผลิตโปรตีนทางเลือก และสกัดน้ำมันเพื่อลดแก๊สในวัวค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของหนอนนก ในการกินใบอ้อย สอง เพื่อสร้างโปรตีนทางเลือกจากหนอนนก สาม เพื่อสกัดน้ำมันจากหนอนนกและนำมาลดแก๊สในวัวค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง เพื่อลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์จากอุตสาหกรรมการเกษตร และเพื่อลดแก๊สเรือนกระจก จากการเลี้ยงปศุสัตว์โดยหนอนนก สอง ทราบปริมาณการบริโภคผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้โดยใช้หนอนนก สาม เพื่อผลิตผลิตโปรตีนทางเลือกค่ะ
วิธีการดำเนินการทดลอง การทดลองที่ หนึ่ง การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคของหนอนนก การทดลองที่ สอง การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคของหนอนนกโดยใช้ใบอ้อย ตอนที่ หนึ่ง การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคใบอ้อยของนก โดยใช้แค่ใบอ้อยเพียงอย่างเดียวค่ะ ตอนที่ สอง การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคของใบอ้อย โดยใช้แค่ใบอ้อยกับชุดอาหารสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ การทดลองที่ สาม การศึกษาและผลิตโปรตีนทางเลือกจากหนอนนก การทดลองที่ สี่ การศึกษาสารสกัดจากหนอนนก ตอนที่ หนึ่ง การศึกษาสารสกัดจากหนอนนก ตอนที่ สอง การศึกษาการลดปริมาณการผลิตแก๊สในการย่อยได้ในวัวค่ะ
ผลการทดลองนะคะ การสำรวจการศึกษาลักษณะทางชีวภาพของหนอนนก พบว่าเป็นหนอนที่มีเปลือก มีลำตัวเรียวยาว ทรงกระบอก มีสีน้ำตาลอมเขียว ขนาดลำตัว สองจุดห้า มิลลิเมตร จำนวนข้อป้อง สิบสาม ข้อป้อง หัวมีขนาดเล็กกว่าลำตัว การทดลองที่หนึ่งนะคะ การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคของหนอนนก โดยให้หนอนนกบริโภคชุดอาหารสำเร็จรูป พบว่ากลุ่มการทดลองที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ การทดลองที่สองนะคะ การศึกษาประสิทธิภาพการบริโภคใบอ้อยของหนอนนก ตอนที่หนึ่ง โดยให้หนอนนกบริโภคใบอ้อย พบว่ากลุ่มการทดลองที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดห้าเก้า ค่ะ ตอนที่สองนะคะ โดยให้หนอนนกบริโภคใบอ้อยร่วมกับ ชุดอาหารสำเร็จรูป พบว่ากลุ่มการทดลองที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่เจ็ด ค่ะ การทดลองที่สามนะคะ การศึกษาและผลิตโปรตีนทางเลือกจากหนอนนก พบว่าปริมาณหนอนนกแห้งที่ชั่ง หกจุดศูนย์สาม กรัม ได้มีปริมาณร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์ ต่อน้ำหนักค่ะ และเมื่อนำมาเปรียบเทียบโปรตีนพบว่ามีปริมาณโปรตีนสูงกว่าอาหารโปรตีนอื่นๆค่ะ การทดลองที่สี่นะคะ สกัดน้ำมันหนอนนกเพื่อใช้ในการลดแก๊สในวัวค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ศึกษาสารสกัดจากหนอนนก พบว่าสารสกัดหนอนนกแห้งปริมาณ ห้าร้อย กรัม ที่ผ่านกระบวนการต้มด้วยความร้อนและทำให้แห้งด้วย ด้วยเครื่องอบลมร้อน ผลการสกัดพบว่าได้สารสกัดหนอนนกปริมาณ แปดสิบสองจุดสอง กรัม คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสี่สี่ กรัม ต่อปริมาณหนอนค่ะ ตอนที่สองนะคะ ศึกษาการลดปริมาณการผลิตแก๊สในการย่อยได้ในวัวค่ะ พบว่าชุดการทดลองที่เติมสารสกัดน้ำมันหนอนนกปริมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักเพี้ยมีปริมาณแก๊สสะสมที่ผลิตได้น้อยที่สุด และเมื่อเปรียบเทียบชุดการทดลองที่ไม่มีการเติมสารสกัดหนอนนก และชุดการทดลองเติมสารสกัดน้ำมันหนอนนก พบว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
สรุปผลการทดลอง หนึ่ง หนอนนกบริโภคชุดอาหารสำเร็จรูปได้ร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์ ของปริมาณอาหารทั้งหมดในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถบริโภคอาหารได้หลายชนิดพร้อมกันค่ะ สอง หนอนนกสามารถบริโภคใบอ้อยได้ร้อยละ หกสิบสองจุดห้าเก้า ของปริมาณใบอ้อยทั้งหมดในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถบริโภคเพิ่มได้ถึงร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่เจ็ด ของปริมาณอาหารทั้งหมดเมื่อบริโภคร่วมกับชุดอาหารสำเร็จรูปค่ะ สาม หนอนนกสามารถนำมาแปรรูปเป็นผงโปรตีนทางเลือกได้ และเมื่อตรวจสอบคุณภาพโปรตีนจากผงโปรตีนทางเลือกพบว่าปริมาณโปรตีนที่แห้งชั่ง หกจุดศูนย์สาม กรัม ได้มีปริมาณร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ ต่อน้ำหนักค่ะ สาม หนอนนกสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันเพื่อช่วยลดแก๊สในการย่อยได้ในวัวค่ะ
การอธิบายผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาพบว่าหนอนนกสามารถบริโภคใบอ้อยได้ดี เมื่อ ผสมกับชุดอาหารสำเร็จรูป การบริโภคใบอ้อยของหนอนนก สามารถช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์ที่มีสาเหตุมาจากการเผาใบอ้อย สามารถทำการเกษตร จากนั้นผู้จัดทำได้นำหนอนนกมาเป็นส่วนสำคัญ ในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกจากการเลี้ยงปศุสัตว์ โดยนำหนอนนกมาแปรรูปเป็นผงโปรตีนทางเลือก เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ และยังพบว่ามีโปรตีนที่สูง และทางผู้จัดทำได้นำน้ำมันจากหนอนนกเพื่อลดแก๊สในวัว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดแก๊สเรือนกระจก ทางผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ